เมื่อปีที่แล้วมีเรื่องหนึ่งที่ดังมากเดี๋ยวผมดูย้อนหลังหน่อยนะคือพี่ต๋อง ศิษย์ฉ่อยจำกันได้ไหม
อ๋อจำได้
ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวไทยถูกไหม
ที่โดนแบบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเงินไป3 ล้านกว่าบาทนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นแกไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเครดิตนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาซึ่งแกบอกจังหวะมันโบ๊ะบะ
ค่ะ
มันใช่อ่ะเหมือนกับเรื่องแบบวงเงินเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันดูเหมือนกับทำให้แกเชื่อว่า
ค่ะ
เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแกก็โอนเงินให้เขาไปตรวจสอบ3ล้านกว่าถูกไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าเนี่ยผ่านมาปีหนึ่งคุณผู้ชมเขาไปจับบัญชีม้าแถวที่1ก็คือบัญชีที่รับโอนจากบัญชีของพี่ต๋องเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจสืบนครบาลไปจับกุมนางสาวชนการอายุ 28 ปีเป็นเจ้าของบัญชีม้าที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกให้ต๋อง ศิษย์ฉ่อยหรือนายวัฒนาผู้โอบอ้อมอดีตนักสนุกเกอร์ระดับตำนานของไทยโอนเงินไป3 ล้าน 2เข้าบัญชีนี้ชื่อนี้ชื่อนางสาวชนการเนี่ยตำรวจไปจับกุมที่บ้านพักอยู่ที่หนองกี่บุรีรัมย์เสร็จแล้วก็คุมตัวต้องเดินทางกันมานี่พื้นที่สน.วังทองหลางเพื่อดำเนินคดี
ทุกที่นะสืบนครบาลก็ตามไปจับเลยคุณผู้ชมคะเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ต้องหาให้การว่ามีคนทัก Facebook มาชักชวนให้เขาเนี่ยไปขายของออนไลน์พร้อมกับเสนอเงินให้400 บาทเพื่อเปิดบัญชีธนาคารตัวเองเห็นว่าน่าสนใจก็เลยกรอกข้อมูลส่วนตัวไปให้แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับบอกว่าไม่สามารถโอนเงิน400 บาทเข้าบัญชีให้ได้ต้องโอนเงินเข้าบัญชีที่ตนเองเนี่ยเปิด จำนวน200 บาทก่อนก็เลยสามารถทำธุรกรรมได้ค่ะตัวเองก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้แต่ก็ไม่ได้รับเงิน400นะเหมือนถูกหลอกไป200เหมือนกันสุดท้าย400ก็ไม่ได้ตามที่เขาบอกแล้วก็แทนที่จะได้เงินค่าเปิดบัญชีกลับถูกหลอกให้ต้องเสียเงินอีกค่ะพอรู้ตัวว่าโดนหลอกก็เลยโทรศัพท์ไปอายัดบัญชีธนาคารจนมาถูกตำรวจจับตัวได้นี่แหละค่ะเพราะว่าบัญชีดังกล่าวถูกนำไปใช้หลอกต๋อง ศิษย์ฉ่อยค่ะ
มีคนทักมาว่าสนใจงานไหมเพราะว่าหนูก็เล่นโทรศัพท์เขาก็บอกว่าเป็นงานขายของออนไลน์นะ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้หนูส่งบัตรอะไรไปให้เขาหนูก็ส่งทีนี้ก็บอกว่าให้สแกนหน้าอะไรเนี่ย ก็สแกนหน้าหนูไปแต่ว่าคนที่สแกนหน้าพี่เขาก็เหมือนคล้ายๆแบบเฟซน่ะดึงกลุ่มกัน เหมือนเราเพิ่มเพื่อนกันมาแล้วเขาก็ดึงกลุ่มแล้วก็มีผู้ชายมาอีกคน
ผมไปตามมาแล้ว เรื่องราวที่พี่ต๋องถูกหลอกคืออย่างนี้
ค่ะ
ตอนนั้นแกไปแข่ง กีฬาซีเกม 2023 จัดที่กัมพูชาจำได้ไหมแกก็ไปแข่งสนุก แกบอกว่าตอนแกไปแข่งขันสนุกเกอร์ซีเกมเนี่ยซื้อเฟอร์นิเจอร์ผ่านวงเงินบัตรเครดิตไป 100,000 บาท พอรูดบัตรปรากฏบัตรวงเงินเต็มแกก็เลยแปลกใจ ตอนนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวขอไปแข่งเสร็จเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการทีหลัง เสร็จแล้วพอกลับมาถึงไทยมีผู้หญิงโทรมาบอกว่าทางพี่ต๋องเนี่ยติดหนี้อยู่ 80,000 90,000 ตนบอกไม่ได้ติดหนี้เขายังบอกเอาแล้วได้ไปนครสวรรค์หรือเปล่าไปทำรายการบอกไม่เคยไปไม่ได้ไปมา 5-6 ปีแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนสายให้ตำรวจคุยต่อเลยก็เหมือนเดิม
ค่ะ เป็นระดับผู้กำกับเลยนะ
ก็ไปคุยพอไปคุยคนนี้บอกเป็นพันตำรวจเอกชื่อในนี้อ่ะมีคดีนะคุณต๋องพัวพันกับยาเสพติดแล้วก็ฟอกเงิน แกก็เลยคงเข้าใจคิดไปว่าเอานั่นไงวงเงินถึงเต็มเพราะเขาอายัดบัตรเราหรือเปล่าคราวนี้ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าสงสัยมันจะมีปัญหาจริงๆแกก็เลยเสียท่าก็โอนเงินให้เขาไป3.2
ค่ะ
ล้าน เนี่ยเพราะบอกถ้าไม่ให้ความร่วมมือจะถูกจำคุก1 ปี 6 เดือน ด้วยความกลัวด้วยมั้งก็เลยโดนบอกยังใจดีติดเงินในบัญชีให้แกเหลือไว้ 8,000 บาท
เอาย้ำกันอีกสักครั้งคุณผู้ชมคะว่าการที่มิจฉาชีพโทรมาหลอกเรานะบอกว่าเราต้องสงสัยหรือว่าถูกดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตำรวจเขาจะไม่มีการโทรศัพท์มาบอกคุณแบบนั้นแต่มันจะมีหมายเรียกหรือว่าหมายจับมาที่บ้าน
อ่ะ วิดีโอคอลมาไหม
ไม่มีแบบนั้นไม่มี
แต่ถ้าจีบสาวอีกเรื่องนะ อันนั้นเรื่องส่วนตัว
<laughs> ก็ว่ากัน นะคะ
อ่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ